สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวนะคะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็มาพบกับคำพยากรณ์ของชาวกุมในเดือนตุลาคมค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ เงินรวย นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แถมหยิบติดมือมาด้วยเป็นล้านล้าน การงาน วันที่ หนึ่งถึงสิบ ตุลาคม ชาวกุมเดือนตุลาคมนี้ งานจะก่อเกิดเงิน เงินก็จะหมุนกลับมา เสริมทัพในการลงทุน ก่อเกิดให้สร้างรายได้มากขึ้น ดีมากๆเลยค่ะ หมุนกลับมากับ หมุนกลับไปกลับมารายได้ยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นเท่าตัวโตขึ้นแบบเรื่อยๆเลยนะคะ ธุรกิจ จุดสังเกตห้ามอยู่กับที่นะคะ ต้องเดินทางอยู่กับที่ไม่ได้หรอกค่ะ ต้องออกสู่สังคม เปิดหน้าเปิดตา ล้อต้องหมุนถึงจะได้เงินนะคะ ถ้ามีธุรกิจทำอยู่ที่บ้าน ต้องแปรรูปแปรสภาพ มีการเคลื่อนไหวมากขึ้น ออกส่ง Delivery หรือร่วมกับพันธมิตร แกร็บไบค์ ฟู้ดแพนด้า อะไรประมาณนี้นะคะ ทำงานด้วยกันไปเข้าสู่การขายแบบออนไลน์ด้วย รุ่งเรืองมากเลยค่ะ งานติดต่อเจรจา งานทางไกล งานต่างถิ่น ต่างแดน ต่างประเทศ งานออนไลน์ งานโซเชียล ล้วนเป็นงานที่เด่นดังมาก ดีมากเลยค่ะ เพิ่มโอกาสหลากหลายช่องทางให้มากขึ้น สร้างงานสร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำ จะติดต่อเจรจาประสานงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้นะคะ ต้องออกหน้าออกตา อย่าแค่โทรไปนะคะ ต้องไปด้วยตัวเอง ไปเจอตัวแบบเป็นๆกันเลยค่ะ โอกาสสำเร็จสูงมากค่ะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์แรงมาก เป็นการเจรจาพาทีก็ดูดี เข้าที่เข้าทาง น่าสนใจไปหมด พูดอะไรใครๆเขาก็ฟัง ใครๆเขาก็เชื่อ เข้าตากรรมการไปหมดทุกเรื่อง คนอื่นๆเห็นก็อยากจะเมตตา ให้ความเมตตาต่อเรา ส่งเสริมสนับสนุน และก็ถูกชะตาไปหมดนะคะ วันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ต้นต้นเดือนนะคะ ช่วง ช่วงนี้จะหงุดหงิดใจ ลำบากใจอะไรบางอย่าง เรื่องสังคมคนรอบข้าง ระวัง มีเกณฑ์มีปากเสียงนะคะ กับคนใกล้ตัวด้วย ผลประโยชน์ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน จะทำอะไรในช่วงนี้ไม่ได้ดั่งใจคุณหรอกนะ มากนักหรอกค่ะ จะต้องระมัดระวังตัวเอง ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน คุณจะฉุนเฉียวง่ายๆ ต้องระมัดระวัง หูจะหาเรื่อง ใครพูดอะไรมาก็ไม่เข้าหู เขาพูดดีก็ตีความไปในทางไม่ดี อีกในหนึ่งนะคะ เอกสารสัญญาต่างๆ ต้องรอบคอบค่ะ ระมัดระวังให้มาก ที่เกี่ยวกับผลประโยชน์รายได้นะคะ การเดินทางก็ดูให้ดีๆค่ะ พวกตั๋วเครื่องบินตั๋วรถ จุดเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจตกหล่นได้ ตุลาคมนี้การงานดีมากกว่าเสียมากกว่านะคะ วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปักหลังของเดือนช่วงวันที่ เก้า เป็นต้นไป ดีแบบยาวๆไปเลยค่ะ เป็นช่วงที่การงานจะสร้างรายได้ทำเงินทำทอง ทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ มีรายได้ที่ไม่คาดฝันมาด้วยนะคะ จากบุคคลที่ไม่คิดว่าจะได้ได้หรือคนรักเพื่อน คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เข้ามาแบบฟุกๆก็ได้นะคะ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม เจ็ด วันนะคะ เป็น เจ็ด วันแห่งการกอบการโกย เป็นช่วงที่การงานจะคลายผลผลิตออกมาให้อย่างหนักหน่วงแล้วนะคะ รีบตักรีบตวงในช่วงนี้เลยนะคะ เงินมาเยอะสุดๆแล้วค่ะ และได้เงินง่ายมากๆ จะได้รับข่าวดีจากงานต่างๆ หรือรายได้รายรับจากผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามาในช่วงนี้เยอะมากเลยนะคะ การเงิน การเงินในเดือนตุลาคมนี้ อูฟูมากๆเลยนะคะ เด่นชัดมากในการเงินการทอง วาสนาดีมากค่ะ การเงินการทอง ราหูออกแล้ว เริ่มจะหายใจหายคอคล่องแล้วนะคะ เดินตกบ่อเงินบ่อทองก็ว่าได้นะคะ ตุลาคมนี้จะมีเรื่องการเงินการทอง นอนหลับได้จับเงินหมื่น นอนตื่นได้จับเงินแสน ตื่นมายังติดมือมาด้วยนะคะ มีโชคลาภมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ มีโชคลาภมากๆนะคะ ในเดือนนี้จะหยิบมาสักใบติดมือมาสักใบสองใบเสี่ยงโชคดู ลองดูนะคะ ลองสังเกตดู การเงินการทองข้าวของเครื่องใช้มีการมีแต่เรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาทั้งนั้นนะคะ มาจากหลากหลายรูปแบบหลากหลายช่องทาง หลักๆมาจากงานหลัก งานรองงานเสริมงานจ็อบนะคะหรือเงินเสี่ยงโชค เช่นเงินจากการซื้อหวย จากการเสี่ยงโชคต่างๆ เงินที่หายไปนานๆที่ไม่คิดว่าจะได้ได้กลับมาแล้วแม้แต่เงินของคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนค้ำจุนอยู่เสมอเป็นอย่างดี หากเงินทุนหรือสภาพคล่องไม่พอ ท่านก็คอยช่วยเหลือได้ตลอดเวลา และเงินจากคู่ครองคนรัก คนรักให้โชคลาภสายเป้ยของแท้เลยค่ะชาวกุม ท่านผู้หญิงรอเลยค่ะ ส่วนท่านผู้ชายก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติเป็นอย่างดี การค้าขายการเจรจาตกลงเรื่องผลประโยชน์ การเงินการทองคุณจะเป็นต่อในทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะท่านไหนที่มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เก็บได้กิน อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ควรจะระมัดระวังค่าใช้จ่ายตัวเองอยู่นะคะ เงินเข้าเยอะเงินร้อนๆใช้ง่ายๆ ค่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเสียจนเกินไปนะคะในช่วงนี้ หักห้ามใจได้ยากเหลือเกิน ค่าใช้จ่ายที่ต้องเกี่ยวกับรถบ้านที่อยู่อาศัย การซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ต่อเติม ซ่อมรถ ดูแล้วการเงินการทองก็โอเคอยู่นะคะ จับจ่ายใช้สอยได้คล่องมืออยู่ค่ะ ความรัก คนโสดจะเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์หนักมากค่ะ มากที่สุดเลย หากช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ หากจะมีหนุ่มน้อย หนุ่มใหญ่ สาวน้อย สาวใหญ่ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน มีสานสัมพันธ์กันด้วย ก็เพราะว่าคำพูดคำจาของคุณนะคะ ดึงดูดใจ มีเสน่ห์ ล่อตาล่อใจ เป็นเหมือนไฟแสงสีล่อแมลงเข้ามานะคะ หน้าตาผิวพรรณดูอิ่มเอิบสดใสน่ามอง ได้พบได้เห็นอดใจไม่ไหวค่ะ อยากสานสัมพันธ์ด้วย การมีเสน่ห์ดีอยู่หรอกนะคะ เข้ามาเยอะๆจริงๆ แต่ก็หาแบบฝากผีฝากไข้ไม่ได้ พึ่งพาอาศัยไม่ได้หรอกค่ะ หาไม่เจอลำบากมาก มีมาก็เป็นมีมาแบบมีเบื้องหลังมาด้วยค่ะ แม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อลูกสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาพร้อมๆกันมาแล้วก็ทำให้เลือกลำบากนะคะ รักพี่เสียดายน้องนะคะ แนะนำให้ใช้เสน่ห์ไปในทางที่ถูกต้องดีกว่าค่ะ อย่างเช่นในเรื่องงานจะดีมากเลยนะคะ คนมีคู่มีแฟนแล้ว ช่วงนี้มีเกณฑ์ของชาวกุมจะได้ ไปข่มเหงจิตใจ ไปจุกไปจิกคู่ของคุณอยู่มากเลยนะคะ มากจนเกินไปเลยค่ะ เยอะจัด ที่ผ่านมาเป็นรองเขาอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ทีข้า ทีเองไม่ว่าทีข้าอย่าหือ แบบนี้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ตุลาคม ระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วยนะคะ คำพูดบางคำอาจจะไปหักหามน้ำใจอีกฝ่ายเกินไป ก่อให้เกิดผลด้านลบในจิตใจนะคะ ก่อเกิดให้เป็นเงามืดดำในใจ ส่งผลกระทบในระยะยาวได้ค่ะ ต้อง ให้ระมัดระวังให้มาก พูดให้น้อยนะคะ อยู่ห่างกันสักนิดนึงในช่วงนี้ ดูดูไปแล้วคนมีคู่ก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะไม่ได้แย่อะไรมากนักนะคะ ก็มีแต่เรื่องห่างเหินกันบ้าง หรือลำบากใจกันบ้างในช่วงแรกๆของเดือน พอปลายเดือนจะดีขึ้นและเป็นลำดับเรื่อยๆค่ะ ระวังตัวเองนะคะ จะทำเรื่องให้มันแย่ลงไปกว่านี้อีกนะคะ ขอเตือนไว้ก่อนเลยค่ะ สุขภาพ สุขภาพไม่มีอะไรพิเศษมากนักค่ะ แต่ดูๆแล้วคุณจะไปยุ่งกับคนในครอบครัวในบ้านมากกว่าค่ะ เช่นลูกหลานคู่สามีภรรยาอะไรประมาณนี้นะคะ ดูแลและใส่ใจเขาให้มากๆค่ะ ปากกลางของเดือนไปแล้วเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้นะคะ เอามาเตือนไว้ก่อนค่ะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะ สรุปประเด็น ตุลาคมนี้ถ้าไม่นับเรื่องของรักๆใคร่ๆ ชาวกุมถือว่าดีเลิศประเสริฐศรีเลยค่ะ เวลาว่างไม่มีหรอกนะคะ งานเยอะ เงินก็เข้ามาตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไปเลยค่ะ งานจะสร้างเงินเป็นอย่างมาก สุขภาพคนในบ้านใส่ใจกันสักนิดนึงนะคะ ดูแลเขาให้ดี ขอให้ชาวกุมรวยประสบผลสำเร็จทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกุม ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและวางแผนกันล่วงหน้า ขอให้ผู้ฟังมีความสุข สมปรารถนาทุกประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดรอบสองกลับมาแล้ว ฝนก็ตกหนักจะไม่สบายเอาได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ